รู้จำไม่รู้จริงเนี่ยนะ มันไม่ใช่นะ เพราะว่าการรู้จำในคำตถาคตมันมีอานิสงส์ มันไม่เหมือนกับคำสาวก เพราะการจำคำพระตถาคตได้เนี่ยโยมจะได้ขยับชั้นเป็นผู้ได้สดับในธรรมขึ้นมา แล้วถ้าวันใดโยมทำสมาธิได้แล้วตายไปโยมจะได้ไปเกิดเป็นเทวดาที่เป็นอริยบุคคลและจะปรินิพพานในภพนั้น นี่คือพระสูตรที่เราไม่เคยทราบเพราะไม่มีสาวกมาบอก นะมาบอกคำพุทธเจ้าในพระสูตรเหล่านี้ให้ฟังว่าการจำคำตถาคตได้นั้นมีอานิสงส์อะไรบ้าง และการได้ยินได้ฟังคำตถาคตก่อนสิ้นชีวิตสามารถที่จะละสังโยชน์5เบื้องต่ำได้ ในขณะนั้น นะ นั้นก่อนตายเนี่ยใครมีญาติพี่น้องก่อนตายใกล้ๆจะตายเอาคำตถาคตไปเปิดให้เขาฟัง และผู้เจ้ายืนยันว่าการบรรลุธรรมของเขาตอนเนี้ยกับผู้บรรลุธรรมแม้100 ปีไม่มีความต่างกัน เห็นไหม เนี่ยสิ่งเหล่านี้เราไม่เคยทราบไงไม่มีใครมาบอก นะ พระองค์จึงบอกว่าถ้าเธอเนี่ย ฟังคำตถาคตเนืองๆจนคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นพระศาสดายืนยันเลยว่าถึงแม้เธอจะมีสติหลงลืมทำกาละ ก็ยังได้ไปเกิดเป็นเทวดาและในภพของเทวดานั้นเธอจะบรรลุธรรม เห็นนะประโยชน์มันคือตรงนี้นะ นั้นถ้าโยมบรรลุธรรมขั้นต่ำโสดาบันประเภท7ชาติโยมก็ไปเกิดเป็นเทวดาบ้างมนุษย์บ้างอีก7ชาติ รวมกับชาติที่เป็นเทวดารวมกับชาติที่ฟังธรรมะของตถาคตหนึ่งหนึ่งคล่องปากขึ้นใจรวมก็เป็น9ชาติ เห็นนะ พระสูตรนี้เราก็จะไม่เคยได้ยินได้ฟังเหมือนกัน นะ นั้นนี่คือการสั่งสมสุตตะประโยชน์ของการฟังคำตถาคตหนึ่งเนืองนะ นั้นเรา มีคำของสัพพัญญูผู้เลิศแล้วเปิดฟังบ่อยๆนะเหมือนเราแต่ก่อนที่เราเคยฟังคำอาจารย์โน้นอาจารย์นี้บ่อยๆเปลี่ยนมาเป็นตถาคตฟังบ่อยๆบ่อยๆเพราะคำตถาคตทุกคำถ้าเข้าไปในการทรงจำของเราแล้วเนี่ยมีประโยชน์หมด เราจะขยับชั้นเป็นผู้ได้สดับในธรรม และถ้าเราขยับชั้น <coughs> เป็นผู้ที่เห็นการเกิดดับ อันนี้หนึ่งตั้งแต่ได้ตั้งแต่การหลุดพ้นไปเลย และถ้ายังไม่หลุดพ้นได้สมาธิก็จะไปเกิดเป็นเทวดาที่เป็นอริยบุคคลเหมือนกัน และจะเป็นนิพพานในภพนั้น นะ นี่ประโยชน์การสั่งสมสุตตะนะ อันต่อไปก็คือมีจาคะ นะ มีจาคะก็ต้องมาพูดเรื่องจาคะอีกว่าจาคะการเสียสละแล้วเนี่ย วางจิตอย่างไร นะ พระองค์บอกสอนการวางจิตภพภูมิอีกเช่นกันนะกลับไปอ่านตรงนี้